กำลังซ่อมอยู่ครับ gygar นะครับ ผมจะลอง test อะไรที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ เผื่อมันใช้กันได้ เดี๋ยวรีวิวใจจอใหญ่ดูนะครับ จอใหญ่ รีวิวใส่จอใหญ่ดูดีกว่า gygar S S อะไรอ่ะ รีวิวใส่จอใหญ่ดู ผมว่าแสงมันใช้ได้เลย ไอ้รุ่นนี้นะ แสงแจ่มๆเลยนะครับ แสงดีมาก สี่พัน ลูเมนนะครับ ใส่จอสิบเมตรเนี่ยสบายๆเลยนะ นะครับ ใส่จอสิบเมตรสบายๆ แสงแรงมากเลย กดเมนู นั่นครับ แสงดีมาก ก็ปิดการซ่อมได้นะครับ ลูกค้า ปิดการซ่อมได้นะครับ เพราะว่า ใช้งานปกติแล้วนะครับ เปลี่ยน แอล ซี ดี สีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้สีน้ำเงินมาแล้วนะครับ ตอนนี้สีน้ำเงินมาแล้ว gygar รุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น หลังๆมาเนี่ย ค่อนข้างจะใหม่ โอ้โหสิบเมตรสบายสบายเลย แสงอย่างแรงนะครับ อายุหลอดใช้ไปแล้ว พันห้าร้อย ชั่วโมง เต็มจอนะ สิบสอง เมตรยังได้เนี่ย รุ่นนี้ใช้จอเบอร์หนึ่งสองสี่นะครับ gygar รุ่นนี้ใช้จอเบอร์หนึ่งสองสี่ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ น็อตตัวนี้หายไปเดี๋ยวผมจะหาใส่ให้นะครับ